เรียกว่า เชือกจับไว้ค่ะ ด้านนี้จับไว้ค่ะ เอานะครับ ออกแรงดึงหนึ่งสองสามดึง โอ้โห โอ้โห แน่นหนาไหมแน่นหนาไหมพอแล้วเดี๋ยวล้ม โอเค อ่ะเดี๋ยวรบกวนถือไม้ให้หน่อยครับ นี่นะครับ เชือกหนึ่งเส้น ยาวขนาดนี้ เดี๋ยวเรานะครับ น้องผู้หญิงคะหนูลองมองไปในกระเป๋ามันจะมีกรรไกรอยู่ค่ะลูกหยิบขึ้นมาค่ะ อ่าหนูเอานิ้วใส่เข้าไปในกรรไกรพร้อมตัดเสมอ โอเค เดี๋ยวเราจะให้น้องผู้หญิงนะครับ ตัดเชือกเส้นนี้ออกให้เป็นสองเส้น อันนี้เป็นมายากลแบบใกล้ๆนะฮะ รับรองว่าไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนอย่างแน่นอน เดี๋ยวเราจะให้น้องนะครับ ตัดนะครับ เชือกนี้นะฮะให้เป็นสองเส้นนะครับนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเชือกจะเป็นยังไง ยังไม่ได้บอกให้ตัดเลย เอาล้อเล่น ตัดไปแล้ว โอ้ยน่าเสียเลยเมื่อกี้นี้ ถือไม้ไว้อีกรอบครับ โอเค เราจะให้เด็กๆทั้งสองได้ดูนะครับท่านผู้ชมได้ดูพร้อมกัน เชือกถูกตัดออกเป็นสองเส้นนะครับ การที่จะทำให้มันเป็นมายากลเนี่ย เมื่อถูกตัดแล้วนะครับ เราต้องเอาเชือกเนี่ยมาต่อกัน เดี๋ยวผมจะต่อเชือกเส้นนี้ให้ดู ดูดีๆนะครับ ปรบมือครับผมต่อเชือกแล้ว <laughs> ล้อเล่น มายากลมันจะต้องต่อแบบเนียนๆเลยต้องไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหมครับทุกคน แบบนี้มันคืออะไรการมัดเชือกใส่กันใช่ไหมการมัดเชือกใส่กันใช่ไหมอ่ะจับไม้ไว้ให้รอบนึงฮะอ่าทุกคนดูดีๆ ผมจะพันเชือกเส้นนี้เข้ามาในมือฟึบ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 แบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้น้องผู้หญิงเขาเป่าเอาเรื่องอยู่ เอาใหม่ เป่าอีกหนึ่งครั้ง อีกรอบหนึ่ง น้องของเขาแรงจริงๆ รอบสุดท้ายกันลูกหนึ่งสองสามเรียบร้อย น้องเขาเป่าเชือกนี้แล้วนะครับ ไม่น่าเชื่อว่า เชือกที่น้องเขาเป่าไปเมื่อกี้นี้ จับไว้หนึ่งด้านครับ น้องผู้หญิงมาจับด้านนี้ใกล้ๆค่ะ จับไว้หนึ่งด้านครับ เอาละฮะ จับไว้แน่นๆนับหนึ่งสองสามแล้วค่อยดึงพร้อมๆกัน แต่ตอบก่อนว่าก่อนที่เราจะเป่า เราทำอะไรไปครับ
<laughs>
อ่าเราตัดเชือกไปแล้วพี่ทำอะไรต่อครับ เอาเชือกมา ผูกกันถูกต้องไหมแล้วหนูก็เป็นคนเป่าเองยื่นไปตรงกลางตึงๆเอาละพร้อมยังหนึ่งสองสามค่อยๆดึงครับ โอ้ยโอ้ยเบาๆดิ ค่อยๆดึงฮะไม่น่าเชื่อครับว่า เชือกทั้งสองเส้นต่อกันเรียบร้อย ปรบมือ แต่ว่ามันยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ การแสดงชุดต่อไปเนี่ยมันจะต้องเป็นแบบว่าอลังการมากกว่านี้นิดนึง